สวัสดีคนดูและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มากับ map Anime Defenders โดยผมจะมารีวิวตัวละคร gojo นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดต สอง เป็นตัว secret จากตู้นะครับ ผมเนี่ยจะทำ stat มันให้มันเป็น S เลยนะครับ เพราะงั้นผมต้องหาที่สุ่มเนี่ย โดยที่สุ่มของผมเนี่ยที่ reroll กับไอที่ล็อกเนี่ยครับ อันเนี้ยผมจะเอามาจากตัวหอคอยนะครับ ผมมีคลิปสอนทำ AFK หอคอยไปแล้ว อยู่มุมตัว i ขวาบนนี้เลยครับ มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน ผมไปฟาร์มค่า Fortitude ให้มันอยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังไงก็ได้ buff ที่ดีขึ้นแน่นอนครับ อ่าผมจะกดต่อนะครับ ผมอยากให้มันเป็น A ไม่ก็ A บวก โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย gojo เราการันตี S สามช่องแน่นอนครับ โดยตัวของ gojo เนี่ยครับของ Evo จะใช้เป็นสร้อยคอนะครับ แต่ว่าสร้อยคอเนี่ยมันมี สอง อันของเมกุมิกับ gojo เพราะงั้นก่อนจะ craft เนี่ยเราควรดูชื่อก่อนนะครับ เราต้องใช้ผลไม้สีดำด้วยในการ craft เพราะว่าตัวละครจากอัปเดตสองเนี่ยใช้ผลไม้สีดำในการเอามา craft มาเราจะมา Evo กันเลยกึ๊บตอนนี้ผมก็ Evo ตัวของ gojo เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือชุดเนี่ยจะเปลี่ยนชุดแล้ว แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นรอบตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู stat กันนะครับ gojo ตอนนี้เป็น S สามช่องนะครับ buff เป็น Bowler สองแล้วก็ Blue Eye หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น gojo ที่ผมจะเอามารีวิวในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัว gojo เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นรอบตัวนะครับ เดี๋ยวดู cosmetic กัน นี่ อันนี้แบบใส่แบบเต็มตัวนะครับ ก็คือจะได้ชุดของ gojo มา แล้วก็มีไฟขึ้นท่วมรอบตัวอย่างนี้ครับ ต่อมาเป็นแบบเอฟเฟกต์แบบกดแค่เอาแค่ดาบนะครับ จะได้เป็นเอฟเฟกต์ไฟอย่างเดียวครับ ไม่มีชุดของ gojo มาใส่ เดี๋ยวผมจะสุ่ม buff มันอีกทีนะครับ แต่เดี๋ยวขอไปฟาร์ม trade reroll ก่อน หรือไม่ผมก็จะซื้อจากร้าน EEEE store บริการจำหน่ายเพชรและ trade reroll map Anime Defenders เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่ม trade reroll จนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่ mythic ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ตอนนี้เราอยู่ในด่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับปกติผมจะรีวิวในด่านแรกนะ แต่ว่า gojo เนี่ยมันค่อนข้างเก่งมากเลยครับ ตัวท่าสุดท้ายมันเนี่ยมอนด่านแรกรับไม่ไหวนะครับ เลยต้องมารีวิวในด่าน raid นี่เลย ถือว่าเป็นการโชว์การเล่น raid ไปด้วยเลยแล้วกัน โดยค่าวางของ gojo เนี่ยครับจะใช้ทั้งหมด พันห้าร้อย ซึ่งจะสามารถวางได้ใน wave สี่นะครับ เพราะว่าตอน wave สามเนี่ยเราจะมีตังค์แค่ พันสี่ร้อย เลยต้องรอนานกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับ ประมาณกราฟเลย มาผมจะมาวาง gojo กัน เอาสักตรงนี้แล้วกัน จะได้โดนหลายตัว โอเคครับ เมื่อวาง gojo เนี่ยครับจะเป็นการยิงบอลสีแดง แต่เอฟเฟกต์เหมือนโคคุเซนเลย ใส่ตัวศัตรูนะครับ damage ตอนวางเนี่ยของผมอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า stat เนี่ยมันจะไม่เป๊ะเท่านี้ครับ มันจะแล้วแต่ว่าเรา stat เท่าไหร่ แล้วก็ buff ที่เราใช้ buff อะไรนะครับ บางคนที่มี Almighty ก็จะ damage เยอะกว่าผมนะครับ อัปเกรดสองใช้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ยังไม่เปลี่ยนท่านะครับ ตัวของ gojo เนี่ยจะวางทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ค่อนข้างเหมาะกับ buff Almighty เลย อัปเกรดสามใช้ สามพัน นะครับ จะเปลี่ยนท่าการโจมตี เดี๋ยวผมจะขายอีกตัวหนึ่งก่อน จะได้เห็นท่ากันชัดๆนะครับ นี่ ก็ยิงบอลสีฟ้าเข้าไปโจมตีศัตรู วงมันใหญ่ขึ้นนะ วงมันใหญ่ขึ้นกว่า skill แรกเยอะเลยครับ ตีหนึ่งฮิตเหมือนเดิมนะครับ ตัว secret เนี่ย damage start สูงมากเลยครับ สูงพอๆกับตัว Almighty Shine ที่ผมมีเลย ถือว่าแบบว่ายิ่งตัว secret ที่มี Almighty เนี่ย โอ้ damage ก็จะคูณขึ้นไปเยอะมากกว่านี้ครับ มา ต่อมาครับ อัปเกรดเป็นขั้นที่สี่ครับ ใช้ สามพันแปดร้อย นะครับ จะยังไม่เปลี่ยนท่าการโจมตี แต่ว่าจะเพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ อัปเกรดขั้นที่ห้าใช้ สี่พันห้าร้อย นะครับ จะเปลี่ยนท่าการโจมตีเป็นแบบตีลายนะครับ ยิงบอลสีฟ้าออกมาเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งเวลาผมลงเนี่ย ผมจะชอบใช้ท่านี้มากครับ เพราะด่านส่วนใหญ่เนี่ยทางออกศัตรูจะเป็นเส้นตรงครับ ผมแค่วางทิ้งไว้ แล้วมันก็จะยิงเคลียร์ทั้งเลนมันเลยครับ ต่อไปครับใช้ ห้าพันสองร้อย ครับ เปลี่ยนเป็นอัปเกรดหกครับ จะไม่เปลี่ยนท่าการโจมตีนะครับ ต่อไปต้องใช้เป็น หกพัน นะครับ เพื่อเป็นอัปเกรดเจ็ด จะเปลี่ยนท่าการโจมตีแล้ว ซึ่งท่าต่อไปเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดท่าการโจมตีอันนี้ไปอีกรอบนึงนะครับ ก็คือปกติเนี่ยเราตีเป็นเส้นตรงเท่านี้ใช่ไหมครับ พอเรากดอัปเกรดไปเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีแบบเส้นตรงเหมือนเดิม แต่ว่าวงจะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นยิงมุราสกิสีม่วงไปครับ เพื่อไปชนศัตรู เดี๋ยวผมอัพตัวกันด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนจะยิงไม่ทันนะครับ ด่าน raid เนี่ยศัตรูเลือดค่อนข้างเยอะเลย เราก็ปล่อยมันยิงมุราสกิไปนะครับ คือถ้าพวกตีลายเนี่ยมันจะ ได้เปรียบมากครับ ถ้าศัตรูแบบออกมาเป็นเส้นตรงเนี่ย เพราะมันจะตีโดนหมดเลยครับ แต่ว่าถ้ามันออกมามุมอย่างเงี้ย เหมือนชายอินผมวางไว้ข้างหลังท่าสองเนี่ย มันก็จะตีไม่ค่อยจะโดนนะครับ แต่ว่ามุราสกิอันนี้ก็พอใช้ได้อยู่ครับ เพราะวงมัน กว้างเหมือนของท่าหนึ่งหมีนะครับ ต่อไปครับใช้ เจ็ดพัน ครับ เปลี่ยนเป็นอัปเกรดแปดครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนท่าการโจมตีครับ แต่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับ ต้องใช้อีก แปดพันห้าร้อย นะครับ เปลี่ยนเป็นอัปเกรดเก้า ใช้ แปดพันห้าร้อย ครับ เปลี่ยนเป็นอัปเกรดเก้าครับ เปลี่ยนท่าการโจมตีครับ จากลายเนี่ยจะกลายเป็น Circle เอ โอ อี แล้ว ยิงบอลสองลูกนะครับ ไปรวมกันแล้วก็ระเบิดใส่ศัตรูนะครับ ต่อไปครับ ใช้ เก้าพันสองร้อย ครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนท่าการโจมตีนะครับ เป็นการยิงบอลสองลูกนะครับ ไปชนศัตรู ซึ่งผมค่อนข้างชอบท่ามุราสกิมากกว่าครับ ที่มันยิงเป็นเส้นตรง มันมีด่านที่แบบศัตรูออกมาเป็นเส้นตรงเยอะมากๆครับ ผมสามารถเอาแค่ไปวางแล้วอัพถึงอัปเกรดนั้น แล้วก็เคลียร์ได้ง่ายๆสบายเลยครับ แต่พอเป็นวงอย่างเงี้ย มันก็จะตีไม่ถึงข้างหลังมากนะครับ ต่อมาใช้ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ เปลี่ยนเป็นอัปเกรดสิบเอ็ด นะครับ จะเห็นว่า damage ขึ้นมาเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันครับ แต่ว่ายังเป็นท่าเดิมอยู่นะครับ ต้องใช้เป็น อัปเกรดที่ สิบสอง นะครับ ถึงจะเปลี่ยนท่าเป็นท่าโจมตีสุดท้าย ซึ่งไอ้ท่าโจมตีสุดท้ายเนี่ย มันเป็นประเด็นครับที่ผมต้องเอามาลงในด่าน raid นะครับ เพราะว่าในด่าน story ทั่วไปเนี่ยมอนมันทน damage ขนาดนี้ไม่ไหวนะครับ แปดหมื่น เนี่ย ช่วง wave แรกๆเลยครับ มา เราก็รอมันตีครับ มันตีแรงมากเลยครับ แต่ว่าโห นานๆจะตีทีนึงครับ สิบสาม วิ เดี๋ยวรอเงินแป๊บนึงนะครับ ผมขาดอีกประมาณ สองพัน เดี๋ยวจะเห็นท่าสุดท้ายกัน ไอ้ท่าสุดท้ายนะครับ มันทำให้ gojo เนี่ยครับ กลายเป็น meta ของช่วง patch นี้เลยครับ เพราะว่ามันโหดมากๆครับ ตังเข้าอย่าง โอเค จบ wave แล้ว พออัปเกรดครับ ใช้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เปลี่ยนเป็นอัปเกรด สิบสอง ครับ จะเปลี่ยนท่าการโจมตีเป็น Full เอ โอ อี นะครับ ซึ่งเป็น Full เอ โอ อี นะครับ ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะ slow ด้วยครับ นี่ครับ แบบนี้ เหมือนกับตัวของคุซันครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย มีทั้ง damage นะครับ แล้วเนี่ยผมมี buff ปูวายครับ คุณดูขนาดวงสิครับ มันกินไปครึ่ง map แล้วนะครับ นี่มันก็จะเป็นการระเบิด พลังครับ โดนทั้ง map ครับ บอกเลย นี่มันจะติดสถานะ slow นะครับ แล้วก็ตีหลายฮิตด้วย ไม่ได้ตีแค่ฮิตเดียว เป็นไฮบริดนะครับ ตัวของ gojo เป็นตัวละครไฮบริด เพราะงั้น แน่นอนครับ มันตีโดนตัวแอร์ เก่งมากๆครับ ชอบว่าเป็นแบบทั้งใช้เป็น damage ก็ได้ใช้เป็น support ก็ได้ครับ ถ้าอัพถึงขั้นนี้ แต่ว่าเราควรสำรองเงินไว้ด้วยนะครับ เวลาอัปเกรดนี่ผมจะยกตัวอย่างไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันจะ damage ห่างกันมากๆเลยครับ แต่ว่า cooldown เยอะเนี่ย ผมว่าเราควรจะเตรียมเงินไว้สำหรับแบบสองอัปเกรดนะครับ ถ้าเป็นสองอัปเกรดเนี่ยมันจะทำให้เรารีบข้ามไปขั้นที่ดีกว่าได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยพอกดไปใช่ไหมครับ มันจะทำให้ตีช้ามาก เพราะงั้นเรารีบเตรียมเงินไว้สำหรับสองอัปเกรดเลยดีกว่า จะได้เป็นท่า Full Aoe เลย นี่อันนี้เป็น gojo สองตัวนะครับ ก็จะระเบิดกันแบบคนละ แปดหมื่น แต่มากๆครับ โดยสรุปนะครับตัวของ gojo ครับเป็นตัว secret ครับที่ออกมาจากตู้รีอ่า limited ตอนนี้เท่านั้นนะครับของอัปเดตสอง พอหมดช่วงเวลา สิบสี่ วันนะครับเหลือเหลืออีกประมาณ สิบสาม วันนะครับ นับจากตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย ก็จะสามารถเปิดให้เทรดกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถหาได้นะครับ ผมแนะนำว่าควรหาครับ มันค่อนข้างเก่งเลยครับ เป็นทั้งตัว damage ก็ได้ แล้วก็เป็นทั้งตัว support ก็ได้ครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ ผมจะขึ้นเป็นตารางค่าอัปเกรดให้ดูนะครับ ว่าแต่ละขั้นเนี่ยใช้ค่าอัพเท่าไหร่ แล้วก็อัพแล้วเป็นท่าการโจมตีแบบไหนนะครับผมมีมานี้ครับสำหรับตัวของ gojo Evo นะครับ เป็นตัวละครที่ top tier meta มากๆเลยครับ ผมรู้สึกโชคดีมากที่ได้มันมา ก็แต่ใครที่ยังไม่ได้ครับ ก็รอดูตลาดตอนช่วงเปิดขายแล้วกันครับ เผื่อราคาจะลงมา เดี๋ยวจะมาทำคลิปสุ่มด้วยครับอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวภายในวันนี้เนี่ยที่ผมลงคลิปไปเนี่ยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปประกาศรางวัลที่ผมจะแจกตัวใช้ Hey in Shiny นะครับ เพราะงั้นรอติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ